วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับMacBook Pro 15 นิ้วปี 2011 นะครับ มาด้วยอาการ คีย์บอร์ดกดไม่ติดนะครับ ก็ วิธีการเช็ค นะครับคีย์บอร์ดก็เคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ทีนี้เวลาเปลี่ยนนะครับ ก็คือว่า ถ้าคีย์บอร์ด โอเคคีย์บอร์ดจะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าคีย์บอร์ดกดไม่ได้บางปุ่มนะครับ ก็คือ คีย์บอร์ดเสียมันต้องเปลี่ยนทั้งเซตนะครับ ก็คือเปลี่ยนทั้งชุดอย่างนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น MacBook Pro MacBook Air MacBook Pro Retina อะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนยกชุดแบบนี้นะครับผม ก็คีย์บอร์ดของเราก็มี เป็นของ เนี่ยครับคุณภาพเดียวกันกับที่ติดเครื่องมานะครับ ก็คือ ตัว ฟอนต์นะครับ ก็ไทยจะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ ตัวภาษาอังกฤษจะอยู่ด้านซ้าย แล้วก็มีแสงไฟทะลุลอดด้วยนะครับผม นะฮะปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ก็คือแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะใช้คีย์บอร์ดที่ไม่เหมือนกันนะครับผม เปลี่ยนคีย์บอร์ดที่เราเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า ต้องไล่ใส่น็อตเนี่ยครับใส่น็อตระหว่างพวกนี้หมดเลย ก็เป็น100ตัวนะครับ ก็แล้วก็รื้อทั้งเครื่องเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะทำความสะอาดเมนบอร์ดให้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับผม ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเนี่ยก็เอาเข้ามาให้เราตรวจเช็คให้ก่อนก็ได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้นะครับ โทรสอบถามที่เบอร์ 0814276658 นะครับสำหรับสาขารัชดา iOver Serve นะครับ แล้วก็เบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งสาขาราชพฤกษ์นะครับ ชื่อสยามแมคอินทอชเนี่ยเบอร์จำง่ายครับ 099 303 6060 นะครับ แล้วก็ follow fanpage กันไม่ได้เลยนะครับผมสอบถามหลังไมค์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดคือมันรื้อทั้งเครื่องเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จัดการทีละ step ไปเลยนะครับผม ไปลุย อันนี้เป็นแผง backlight ของไฟคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือเวลาใส่กลับไปเนี่ยต้องให้ตรงล็อกนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไฟคีย์บอร์ดมันจะ กระจุกตัวอยู่แค่ตรงนี้ นะฮะเวลาที่เปลี่ยนคีย์บอร์ดกลับลงไปแล้วเนี่ย ไฟ backlight นะครับ ต้องวางให้โอเค ครับก็ เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดบอร์ดใส่ซิลิโคนไปใหม่เรียบร้อย ใช้งานได้ยาวๆนะฮะก็สำหรับใครที่มีเครื่องรุ่นนี้นะครับมีปัญหา อะไรก็ตามก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ ถ้าจะให้เครื่องเร็วกว่านี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น SSD ก็จะแรงกว่าเดิมนะครับผมทีนี้ เดี๋ยวมาตรวจเช็คนะครับหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างโอเคไหมนะครับผม วิธีการเช็คก็ไปที่ธงภาษานะครับด้านบนแล้วก็โชว์ Keyboard Viewer นะครับ ก็จะเจอ Panel ของ Layout Keyboard แล้วก็ไปเปิด Text Edit หรือ Note อะไรมาก็ได้นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ไปเลยครับ ตัวไหนที่เรากดนะครับมันก็จะ Enable นะครับแบบนี้ ดูที่หน้าจอ Panel นี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เห็นไหมครับถ้าปุ่ม Option มันค้าง นะครับหรือมันช็อตเนี่ยเวลาเราพิมพ์แล้วเป็นภาษาต่างดาวแบบนี้นะครับก็คือคีย์บอร์ดมันช็อตนะครับ เนี่ยปุ่ม Control Option Command นะครับ เนี่ย Option ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับเป็นพิมพ์ภาษาต่างดาวเนี่ยก็คือ option มันค้างกับ เปิดเข้ามาแล้วมันช้าก็คือปุ่ม shift มันค้าง มันก็จะเข้า safe mode นะครับอันนี้ก็คีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มปกตินะครับ แล้วก็ไฟคีย์บอร์ดนะครับ อย่างที่บอกถ้าใส่ไม่ตรงเนี่ย คีย์ไฟมันก็จะสว่างเฉพาะตรงกลางนะครับ อันนี้ก็สว่างทั้ง panel ทั้ง layout เลยนะครับผม เครื่องนี้ก็เรียบร้อยทำความสะอาดใช้ไปอีกยาวๆนะฮะ ใครที่มีปัญหาเรื่องคีย์บอร์ด กดไม่ติดคีย์บอร์ดโดนน้ำนะครับผมก็เอาเข้ามาเปลี่ยนกันได้นะครับผมที่เรานะฮะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเห็นว่าจะเห็นได้ว่าที่มันช้าเพราะว่าน็อตมันเยอะมากนะครับผม ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะฮะใต้คลิปเหมือนเดิมครับได้เลย แล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 0814276658 เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ แล้วก็สาขาสยามแมคอินทอชที่เดอะวอล์กราชพฤกษ์099 303 6060 นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ งานใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวจะทำเรื่องซอฟต์แวร์บ้าง iMovie กับ Final Cut นะครับ ฝากติดตามกันด้วยฮะ สัปดาห์ต่อๆไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ